สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมเอมกับพาพี่พาน้องนะครับสำหรับผู้รักในอาชีพการ เลี้ยงงัวนะครับผู้รักในแนวทางการพัฒนาพันธุกรรมนะครับ วัวอเมริกันบรามันนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกผสมหรือเลือดร้อยนะครับมื้อนี้นะครับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับที่ผมมาว่าที่นะครับพา เอฟ ซี ทุกท่านเคยมาเบิ่งแล้วนะครับรอบรอบหนึ่งนะครับอยู่ฟาร์มเพิ่นช่วงนั้นนะเป็นถือว่าเป็นช่วงที่นำเชื่อนะครับได้กระจายไปสู่เกษตรกรบ้านเฮานะครับเกษตรกรหลักหญ้าผู้ใดนำเชื่อนะครับผู้ใดนำเชื่อไปแล้วผสมอยู่คอกแล้วนะครับผมก็จะมีหลายแล้วครับตอนนี้นะครับก็ถือว่า ก็ หลายเลยนะครับผมตอนนี้ เจ้าของฟาร์มเพิ่นเจ้าของพ่อพันธุ์เพิ่นก็บอกว่าน้ำเชื่อกระจายออกไปหลายแต่ตอนนี้เพิ่นมีผลงานที่ออกมาแล้วนะครับวันนี้ผมมาว่าที่ที่พามาเบิ่งนะครับว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับที่ผมเคยมานำเสนอนะครับผลงานที่ออกมาเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งเรื่องเล่าไปฟังเรื่องเล่าต่างๆนะครับจากเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับผมมื้อนี้มาอยู่ที่จิ๋วเล็กแลนด์นะครับผมเอาสวัสดีมื้อนี้ไปแท็กทายกับเพิ่นจังว่าสวัสดีครับผม
หวัดดีครับบ่าววาทีลูกข้าวเหนียวนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็
อ่า อ่ามื้อนี้ก็คือผมจะพาพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับ
เข้ามาเยี่ยมชมนะครับมาเบิ่งว่าเฮียบอกว่ามีผลงานของเจ้าเขาวงออกมาแล้วนะครับผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งพอเป็นแนวทางนะครับหรือว่าเบิ่งสิ่งที่เจ้าเขาวงนะครับได้ส่งต่อพันธุกรรม เป็นลักษณะจังใดรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ให้เฮียอธิบายจักหน่อยนะครับผมอันดับแรกนะครับพี่น้องอาจจะหลายท่านจะอาจจะเพิ่งได้ได้ชมคลิปนะครับอยากให้เฮียแนะนำจักหน่อยนะว่าเจ้าเขาวงนี่ความเป็นมาเป็นจังใดนะครับสายพันธุกรรมเพิ่นเป็นจังใดบ้างนะครับผม
ครับผม ผมฤทธิชัยธวัชชัยไพศาลนะครับเจ้าของกิจการจิวเล็กแลนด์นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่สร้างนายเขาวง
ครับ
นายเขาวงเป็นลูกของนายอาปาเช่นะครับหรือมิสเตอร์อาปาเช่
ครับ
หนึ่งทับห้าสิบที่ประเทศอเมริกาส่วนแม่เขาเป็นสาย
ครับ
Data Pack นะครับ
ครับ
หรือเป็นสาย ซูว่านะครับ ในยุคเก่าแล้วก็สร้างแม่เขาขึ้นมาแล้วก็มาเป็นนายเขาวง
ครับ
นะครับในณปัจจุบัน วันนี้นายเขาวงได้เติบใหญ่
เอา ครับ
เกิดเมื่อวันที่แปดสิงหานะครับ
ครับ
ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเอาโทษทีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุเขาได้ประมาณสี่ปี
สี่
นิดๆนะครับ
สี่ปีนิดๆเนาะ
สี่ปีนิดๆครับ
นะครับ
วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอว่าตัวเขาเองเนี่ยที่มีลักษณะเด่นก็คือหนึ่งเรื่องของความยาวนะครับ
ครับ
สอง เรื่องของความลึกความหนาแล้วก็ข้อเท้านะครับ
ครับ
นี่คือข้อดีของเขานะครับแล้วก็มีโคนหางที่
ครับ
ค่อนข้างสุดนะครับ
สุดนะครับ
นะครับส่วนแนวสันหลังก็อยู่ในระดับเกณฑ์ กลางๆไม่ถือว่า ตรงมากนะครับก็พอรับได้กับในการสร้างมีลึงที่กระชับนะครับมีไข่ที่ดำนะครับ
ครับ อืม
ก็อยากจะให้เห็นของผลงานของเขานะครับ กับแม่ ตัว จิวเล็กแปดสองศูนย์นะครับ อันนี้คือแม่เขาครับ
อ๋อนี่ครับ
เออแฟนเขาเด็ต้องบอกว่าแฟนเขา
ครับ
อ่าหรือตำแหน่งเมียหลวงอ่า
เมียหลวงครับพี่น้องนะครับตำแหน่งเมีย
อ่าเป็นเรื่อง ที่กำลังสนุกเฮฮา
<laughs>
เพราะว่าเขาได้อ่า มีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งจนได้ทายาท
ครับ
ออกมา ในฐานะที่เป็นเมียหลวงเราจะให้เกียรติเขา ส่วนเมียน้อยอยู่ข้างนอกอีกมากมายนะครับ
ครับ
วันนี้ได้ ลูกสาวตัวแรก
อืมนะครับพี่น้อง
นั่นก็คือลูกนายเขาวงนะครับ
นี่แหละครับก็คือมื้อนี้คอนเทนต์หลักนะผมพามาเบิ่งนะครับก็คือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยวิ่งเล่นมาก
อ่า <laughs> ผลงานของ
อ่าลุกก่อนลุกลุกก่อนลุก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 
อ่าลูกสาวของเขาวง
อ่าลุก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 
นะครับ ที่เกิดจากแม่เมกันบรามัน
นี่ นี่นี่
เลือดลอยนะครับอ่า
นี่นี่
แม่เลือดลอยนะครับนี่ครับ
นี่ เดี๋ยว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  อยากจะโชว์ที่ผลงาน
นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ แม่เพิ่นก็ถือว่าเป็น อ่า วัว ถือว่าโครงสร้าง ตัวนี้ยังบ่ทันได้สูงใหญ่ปานใดนะครับดูผลงานนะครับ
เอ้าอายกล้องขึ้นมาเลยแน่อามาเราเราออก
ของเพิ่นนะครับ <laughs> อายกล้องแล้วพี่น้องนะครับ
อายกล้อง
อันนี้ครับพี่น้องลูกสาวตัวแรกนะครับที่เกิดจากเมียหลวงจะว่าเกิดจากเมียหลวงก็ว่าได้นะครับของเอ่อเขาวงนะครับนี่ครับพี่น้อง
<laughs> อ่า
อ่า ได้จักเดือนแล้วครับเฮียนี่
อ่า ตอนนี้ยี่สิบวันครับ
ยี่สิบมือครับพี่น้องยี่สิบวันนะครับ
เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนกันยาประมาณยี่สิบวัน
นี่นะครับผลงานของเขาวงครับพี่น้อง
ยี่สิบวัน ครับ มีโคนหางที่ใหญ่นะครับมีข้อเท้าที่ดี
ครับ อ่า
มีชีสที่กระชับ
เกิดจาก ดูลักษณะการถ่ายทอดของเขานะครับเบื้องครับพี่น้องชีสนะครับกระชับ
ชีสกระชับครับ
อ่านะครับ
แล้วก็มีข้อเท้าที่ทรงพลัง ไปแต่ในทางพ่อนะครับ
เอานะครับ
มีเม็ดสีที่แดงนะครับ
สุดยอดครับพี่น้องเม็ดสีครับพี่น้องจะให้เบิ้งเม็ดสี
แล้วมีความยาวด้วยนะพี่บ่าวจะ
นี่ครับได้ความยาว
ผมอยากจะให้ดูเรื่องเพราะความยาวทำยากมาก
อ่างวดยี่สิบมือครับพี่น้องนะครับยี่สิบมือนะครับ
ใช่ประมาณยี่สิบวัน
นี่นะครับหลายท่านที่ผสมไปแล้วนะครับอ่า นะครับอยากเห็นผลงานของเขาวงนะครับว่า
แปดกับแปด สิบหกวันพี่บ่าวณวันนี้คือสิบหกวันยังไม่ถึงยี่สิบ
สิบหกวันใช่ไหมครับยังไม่ถึงยี่สิบนะครับอ่าสิบหกมือครับพี่น้อง
<laughs> ยังไม่ถึงยี่สิบ ใช่ครับ
นะครับแม่เขาเป็นสายไหนครับที่มามาเบสใส่
แม่เขาก็คือเป็นสายแม็กเมลเนียนร้อยทับหกครับเป็นน้ำเชื้อรุ่นเก่า
อ่าแม็ก เป็นสายเก่าเนาะ
สายเก่าครับอืมเป็นเราที่เราสร้างมา
สายเก่า นี่ครับลูก ครับพี่น้องโอ้งามครับพี่น้อง
เป็นความภาคภูมิใจเลยครับตัวนี้ถือว่า อ่า มีโอกาสได้เจอกันในสนามแน่นอนนะครับ
อืมนะครับ
เราสร้างพันธุกรรมเพื่อจะเอาไป
ที่เฮียประทับใจคือจุดไหนบ้างครับตอนนี้ที่รู้สึกว่าออกมาแล้วรู้สึกว่าเราประทับใจกับผลงานของเจ้าเขาวง
คือหนึ่งหนึ่งเริ่มแรกเลยที่ผมมองตัวลูกเขาเองเนี่ยหนึ่งเขาให้อัตราการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
ให้แล้วก็เม็ดสีที่ดีแข้งขาที่ดี
อืม เด่นเลยเนาะเม็ดสีเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าตอนแรกเราก็หวั่นๆอยู่นะครับเพราะว่าตัวเจ้าเขาวงเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสายแม่เขาอ่ะเป็นสายโบ๊ท
ครับ
เป็นเทา เป็นสายเทาสายขาวเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
มีความเป็นโบ๊ท เราก็หวั่นๆว่ากลัวลูกอ่ะจะผลงานออกมาไม่ดี
อืม
นะครับก็ ต้องลองดูที่ฟาร์มแต่เรื่องเนื้อตัวเหลี่ยมตัวเนี่ยผมเชื่อเลยด้วยว่า มันมาดีแน่
ครับ
อ่าเพราะว่าตัวเขาเองมีของดีอยู่ในตัวอยู่
อืม
นะครับ
อันนี้ก็คืออ่าลูกที่เกิดจากแม่แม่กันบรามันลอยครับพี่น้อง
ใช่
นะครับผมในส่วนของลูกผสมนะครับในความลูกผสมที่อ่าเฮียมองว่าไอตัวเขาวงเนี่ยลูกที่ออกจากเรือนลอยมานะครับโครงสร้างกลางๆลูกที่เพิ่นให้มาถือว่าเด็ดขนาดนี้ถ้าจะเทียบว่าเขาจะไปใส่กับแม่ที่เป็น
ครับ อืม
ลูกผสมเหรอครับเฮีย
อ่าอันนี้ที่แม่ที่เป็นลูกผสมยังไม่มีผลงานออกมาผมยังคุยได้ไม่เต็มตัว
ครับ ครับ
นะครับก็มีฝากไว้กับน้องๆที่เป็นหมอผสมเทียม
ครับ
นะครับหลายจังหวัดอยู่นะครับวันนี้น้องๆเราก็อยู่ในนี้แล้วเมื่อไหร่ผลงานเขาออกมาเราจะไปตามเก็บมาให้พี่บ่าวมาเล่าเรื่องให้กับ
อืม ครับ
ชาวงัวเราได้ทราบว่า งัวตัวนี้ถ่ายทอดลงไปยังไงนะครับวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องอนาคตผลงานออกมาเราคุยแน่นอนเราจะมาเล่าให้ชม
ครับผม เอานี่แหละครับผลงานออกมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นะครับมีซื้อไปครับผมน้อง
ลิซ่า อ่ากระแสกระแสลิซ่ามา
อ่าน้องลิซ่า <laughs> อ่ะ
เราก็ฝากไว้กับ
น้องลิซ่า
น้องลิซ่าก่อน
อ่าลิซ่าแบ็คพิงเหมือนป่ะครับผม
นะครับ แน่นอน
เอานี่แหละครับพี่น้องฝากติดตามนะครับจะได้
<laughs> นี่ธรรมดานะ
อ่า
ถ้าเปิดเพลงเต้นเลยนะพี่เบา
โอ้
เปิดเพลงนี้เต้นเลยนะ
ก็จะเหมือนอะไรนะครับชอบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยแต่พอดีว่าเรา
เอาน้องลิซ่าฝากไว้พี่น้องแล้วเรื่องนี้
เราลืมเอาลำโพงมา
อีกไม่กี่เดือนนะครับเพิ่นก็จะฝึกลงสนามนะครับอาจจะเห็นในงานประกวดนะครับ
ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มเชื่องแล้วครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้ชิดคนนะครับ
เอา เอานี่แหละครับผลงาน
เลี้ยงแบบอย่างดี
ของมิสเตอร์เจ้าเขาวงครับพี่น้องนะครับหลายท่านเห็นตัวจริงก็จะแค่มองว่าเอ้ยแบบนำเสนอแล้วแล้วลูกจะเป็นจังไดนะครับตอนนี้นำเชื่อ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับกระจายออกไปตอนนี้
อ่า
ถ้าเทียบในภาคอีสาน ถ้าถ้านับจังหวัด
ก็ ก็ประมาณสักสิบจังหวัดได้
อ่าประมาณสิบจังหวัด
อ่า
ไปโซนอื่นเนี่ยป่ะครับต่างต่างภาคเช่นภาคเหนือภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเราก็เป็นมือใหม่ในการขายน้ำเชื้อนะครับ
ครับ
เพราะว่าจิวเล็กแลนเองบีดแต่งัวไม่ได้ทำน้ำเชื้อขายโดยตรงวันนี้เราเพิ่งจะเริ่มสร้างพ่อพันธุ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพออกมาแล้วมีผลงานได้เห็น
อืม ครับ
เราก็เริ่มจะทำเรื่องของการกระจายน้ำเชื้อในอนาคตคิดว่าโลจิสติกส่ง
ครับ
คงจะครอบคลุมถึงหมดทุกเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนะครับ น่าจะทำได้นะครับ
เอา ครับผมได้กับฝากนะครับหมอผสมนะครับที่ น้ำบานเฮ้านะครับถ้าอยากได้น้ำเชื่อเจ้าเขาวงกับลองพิจารณาเบิ้งนะครับผลงานที่เพิ่นให้ออกมาเมื่อนี้ผมก็ตามมาเบิ้งผลงานเพิ่นแล้วนะครับผมก็ถือว่าออกมาตัวแรกนะครับซึ่งเกิดจากแม่ร้อยก็ถือว่าให้ผลงานได้ดีมากนะครับน่าประทับใจนะครับนี่ครับออกมาแล้วนะครับนี่พ่อลูก
ผมอยากจะฝาก
นะครับ
แนะนำน้องๆที่พอดีจังหวะวันนี้เป็นความโชคดี
ครับ ครับ
พี่บ่าวก็มาแล้วก็ น้องๆที่เป็นหมอผสมเทียมนะครับ
ครับ
แต่ละจังหวัดมาแนะนำตัวนะครับ
ครับ
เขาอยู่ตรงนี้พอดีเลยเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาทีละคนแนะนำตัว
ได้ครับผมอ่ะเชิญ
นะครับ เริ่มจากหมอท็อปก่อนนะครับ
เอานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก ทีมงานนะครับถือว่าทีมงานเข้มแข็งนะครับ
อ่าเพิ่มเติมนะครับหมอท็อปยืนตรงนี้ก็ได้
ก็คือเป็น แนวร่วมนะครับผมอ่านะครับหมอ
โอเค อ่าหมอท็อปสวัสดีหน่อยแนะนำตัวหน่อยหมอท็อป
นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนั้นแนะนำตัวจังหน่อยนะครับ
สวัสดีครับผมอ่าผมหมอท็อปนะครับเรียกท็อปเฉยๆก็ได้ครับผม
อ่าจากที่ไหนครับ
อ่าจากอำเภอสมเด็จครับผม
อ่าอำเภอสมเด็จเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้หมอเพิ่นฝากจังหน่อยฮะมีพี่น้องอยากผสมเจ้าเขาวงหรือว่าเรือน้ำพอพันธุ์ต่างๆที่ที่หมอเพิ่นมีน้ำเชื่ออยู่แล้วอยากจะผสมนะครับติดต่อจังไหนครับเบอร์หมอท็อป
อ่าถ้าท่านใดสนใจอ่าน้ำเชื้อของเจ้าเขาวงนะครับอ่าสามารถติดต่อผมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า หก ครับผม
ศูนย์ เก้า สาม
เก้า ศูนย์ แปด
เก้า ศูนย์ แปด
หก ห้า เก้า หก
หก ห้า เก้า หกครับพี่น้องนะครับเอาหมอท็อปด้วยครับพี่น้องเขาอ่าอยู่สมเด็จนะครับหลายท่านอยากจะได้น้ำเชื่อหรือว่าอยากจะผสมงัวก็ที่สอบถามมานะครับอยู่ใกล้ๆก็ลองติดต่อมาเพิ่นเบิ่งนะครับหมอท่านคนต่อไปได้ครับผม
ครับผม ครับ
อ่าต่อไปก็เป็นหมอตู่นะครับเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวอ่า
หมอตู่ <laughs> เอาหมอตู่ครับจากที่ไหนครับหมอ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ผมหมอตู่ครับ จากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับผม
อ่าบ้านดุงนะครับอุดรนะครับพี่น้องนะครับถามมาหลายนะครับทางอุดรหมอผสมหายากนะครับหลายท่านทักเข้ามานะครับน้ำเชื่อพ่อนั่นพ่อนี่หรือว่ามื้อนี้เห็นโตจริงเจ้าเขาวงแล้วนะครับอยากได้น้ำเชื่อก็หมอก็มีเนาะ
มีครับผม
อ่ามีนะครับพร้อมผสมนะครับใครสนใจติดต่อไหนครับติดต่อหมอ
ใครสนใจอยากได้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ไปผสมกับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด
ศูนย์ เก้า เจ็ด
ศูนย์ สอง ศูนย์
ศูนย์ สอง ศูนย์
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับอ่าวิ่งใน อุดร
ครับ
กับจังหวัดใกล้เคียง
ครับผม
เอานะครับผมไปไกลได้ไกลไปไปได้ไกลสุดเท่าไหร่ครับจากกิโลประมาณ
เชียงราย
ไปได้ไปได้เบิร์ดครับ
เอาไปได้หมดนะครับเอาว่าแต่ติดต่อมา
ว่า ขอแค่มีค่าน้ำมันไปได้เบิร์ดครับผม
เอานะครับจับสัตว์งัวแม่นๆเด้อพี่น้องอย่าให้มาเพิ่นไปเกิดนะครับผมจับสัตว์บ่แม่นไปเกิดกับผสมยากนะครับ
ไม่เป็นไรรอได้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 
รอได้โอเคครับเอาหมอท่านต่อไปครับผม นะครับเอานะครับทีมงานมื้อนี้
ก็อีกคนนึงก็คือน้องมาร์คนะครับน้องมาร์คนะครับเดี๋ยวให้น้องมาร์คแนะตัวแนะนำตัวนะครับ
อ่ะสวัสดีครับผมนะครับอ่าแนะนำตัวจังน้อยนะครับ
ชื่อหมอมาร์กนะครับผมอยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
อ่ะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมอทางโซนร้อยเอ็ดนะครับสุวรรณภูมิอ่าเกษตรวิสัยโซนนั้นเนาะ
แมนครับ แมนครับผม
นะครับอ่าผู้ใดสนใจผสมงัว
เกษตรวิสัยสวนโพนทรายครับ
เอาเดี๋ยวช่วงคลิปแล้วก็จดเบอร์ไปได้พี่น้องเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามสองสี่
สามสองสี่
สามสามเจ็ดแปดครับ
สามสามเจ็ดแปดนะครับเอากับมื้อนี้ก็ถือว่า
ครับผม ครับ
เป็นเรื่องดีนะครับมื้อนี้ผมเข้ามาถ่ายคลิปก็เห็นน้องทีมงานเพิ่นอยู่ครบพอดีก็เลยอยากจะแนะนำหลายท่านนะครับ เอฟ ซี สอบถามเข้ามาหลายนะครับอยากจะผสมงัวพอพอพันธุ์หรือว่าพอที่เฮาเห็นอยู่ตอนนี้คือเจ้าเขาวงนะครับจะติดต่อหมอได้จังไดเห็นตัวจริงแล้วอยากอยากผสมมีหมอแลนมาผสมให้บ่นะครับคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงงัวอยู่อยากได้น้ำเชื้อของตัวนี้ไปใส่งัวอยู่คอกนะครับเห็นโครงสร้างแล้วมักหลายก็ลองติดต่อมาเบิ่งครับอันดับแรกก็คือมื้อนี้เห็นสามท่านก็ถือว่าในเขตพื้นที่ก็สามารถติดต่อได้นะครับหรือพื้นที่อื่นก็สามารถสอบถามเข้ามาหาเฮียได้เนาะนะครับติดต่อเฮียเบอร์ใดก็ครับ
ได้ครับ ศูนย์แปดเก้าเจ็ดแปดเก้า
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้าเจ็ดแปดเก้า
หกสี่สี่ห้า
หกสี่สี่ห้านะครับผมอยาก
ผมนะจิว
<laughs> นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าของพ่อพันธุ์นะครับนำเชื่ออยากจะได้หรืออยากจะรู้ว่าพื้นที่นะครับมีหมอใดแน่ก็ติดต่อมาได้เนาะนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกผลงานอีกตัวหนึ่งนะครับ
พี่บ่าว
เอานะครับผมเดี๋ยว
เผื่อบางที
เดี๋ยวเฮียเฮียบอกว่าตอนนี้ที่จิวเล็กแลนด์นะครับผม
ครับมี
มีมีเพจมีช่องแล้วเนาะ
ใช่มีช่อง
นะครับผมเอาให้เฮียฝากเท่าไหร่ครับ
YouTube ครับ พี่น้องครับสำหรับถ้ายังไม่จุใจเรื่องในรายละเอียดนะครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากช่องของเรานะครับจิวเล็กแลนนะครับ เดี๋ยวส่งให้ YouTube ในลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวฝากพี่บ่าวไปนะครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมคืนให้ครับพี่น้องนะครับเพจ
เพราะว่า บางทีอยากได้ข้อมูลที่เชิงลึกกว่านี้อีกนะครับ
ครับผมทั้ง
ก็เข้าไปดู
ทั้งเพจทั้ง YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีทั้งเพจทั้ง
อ๋อเพจ
YouTube ที่เราทำอยู่
อ่าเพจชื่ออะไรนะครับ
เพจชื่อ จิวเล็ก จิวเล็กแลนนะครับเดี๋ยวขึ้นดีกว่าผมจำไม่แม่น
อ่าจิวเล็กแลนด์ อ่าเอานะครับผม
อ่านะครับ มีทีมงาน
อ่าช่อง YouTube ก็เหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกันนะครับก็ฝาก
อ่านะครับฝากไว้ครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ด้านล่างด้วยครับพี่น้องนะครับเอาฝากเจ้าเขาวงไว้นะครับพี่น้องนะครับผมอ่าเห็น
ครับ
โครงสร้างดีๆนะครับผลงานออกมาแล้วก็เอาเอาไปลองพิจารณาเบิ้งนะครับในส่วนของลูกผสมกันเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเข้าตามไปเบิ้งผลงานเร็วๆนี้ถ้าออกมาแล้วนะครับ
แน่นอนครับแน่นอน ประมาณเดือนมกรา
เอานะครับมีอีกพอหนึ่งนะครับที่ผมเขาเคยมาเยี่ยมมาชมแล้วมีอีกหนึ่งพอพันธุ์นะครับถือว่าเป็นพอพันธุ์ที่เกิดจากฟาร์มนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ที่ อยู่ในนะครับสังกัดเดียวกับเพิ่นนะครับเดี๋ยวไปติดตามว่าเป็นพอใดนะครับวันนี้มีผลงานของเพิ่นในเบื้องพร้อมด้วยครับพี่น้อง เอาครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์นะครับเดี๋ยวมาต่อก็อีกหนึ่งพอพันธุ์นะครับเจ้าวินเนอร์นะครับเจ้าวินเนอร์นะครับก็มารอบที่แล้วนะครับคลิปก็มาทำคลิปพร้อมๆกันกับเจ้าเขาวงนะครับน้ำเชื่อก็ถือว่า ปล่อยน้ำเชื้อออกไปช่วงไล่ๆเรียกกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์นะครับที่เขาเรียกว่าโปรไฟล์นะครับผม ถือว่าเป็นโปรไฟล์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับสายพันธุกรรมของพอเพิ่นนะครับ ที่ผมบอกว่าน่าสนใจจังไดนะครับเดี๋ยวให้เฮียเป็นอธิบายจังหน่อยนะครับว่าเจ้าวินเนอร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์ที่นำเชื่อที่ว่าขายดิบขายดีอีกพอหนึ่งนะครับหมอจะเอาไปผสมกับ ที่คุยกับน้องเพิ่นนะครับทีมงานเพิ่นก็บอกว่าโอ้สามสิบสี่ตัวเฉพาะเพิ่นผสมนะครับออกไปหลายแล้วนะครับเดี๋ยวไปให้เฮียอธิบายจังหน่อยนะครับเจ้าพอพันธุ์ตัวนี้ซื้อว่าจังไดนะสายพันธุกรรมคือตัวใดบ้างนะครับผม
ครับ เดี๋ยวแนะนำให้ก่อนนะครับ
ครับ
เจ้านายวินเนอร์เนี่ย
ครับ
ชื่อตามใบเพชรดีกรีก็คือจิวเล็ก จิวเล็กทูบดอมิสเตอร์จิวเล็กทูบดอเก้าห้าเก้านะครับ
เอานะครับผม
เป็นลูกของนายทูบดอ
นะครับอ่าลูกไส้ของทูบดอนะครับผม
นะครับ ใช่ครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยเดินสนามตั้งแต่เล็กก็คือได้ตำแหน่งเยอะมาก
อ๋อ
ตำแหน่งใหญ่สุดก็คือ grand champion นะครับ
ครับผม
ที่งานเกษตรเกษตรกำแพงแสนนะครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ระดับแกรนด์แชมป์ครับพี่น้อง
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเป็นพอพันธุ์ที่นะครับผมบีดขึ้นมาหรือพัฒนาขึ้นมาโดยเฮียจิวเล็กนะครับผม
ณปัจจุบัน
ณปัจจุบัน
ณปัจจุบันนี่คืองัวตัวนี้เป็นเจ้าของคือเป็นกันกันวสาฟาร์มแห่งสารคามนะครับอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับหรือ
อ๋อ นะครับผม
น้องกิตเรานะครับ
ครับผมตอนนี้ก็คือ สังกัดนะครับผมก็คือไปอยู่ที่กันวสาฟาร์มนะครับ
ใช่ครับ
ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ถูกต้องเลยครับ
นะครับผมก็ถือว่าเพิ่นเอามาไว้นี่ก็เอาไว้รีดน้ำเชื่อนะครับ
เขาเป็นเจ้าของ ตอนนี้ที่เราดูแลให้อยู่ก็คือหนึ่ง ดูแลให้รีดน้ำเชื้อ
ครับ
แล้วก็พยายามถ่ายคลิปนำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เอานะครับ
แล้วก็ทำผลงานที่นี่ทิ้งไว้นะครับ กับแม่
ครับผม
เจ แอล ทู สอง แปด แปด สอง ห้า นะครับโทษที
ครับผมรอบที่แล้วเจ้าของเพิ่นก็มานะครับรอบนี้ บาวที่มาบ่ได้ประสานเพิ่นไว้นะครับเจ้าของเพิ่นก็เลยบ่ได้มาโชว์ตัวนํนะครับคลิปที่แล้วเพิ่นก็มาโชว์ตัวมาจูงเองนะครับเจ้าของงัวเพิ่นนะครับอ่า
<laughs> ผมต้องมาทำงานแทน
<laughs> อันนี้ต้อง
จริงๆจริงๆน้องกิจจะรู้รางวัลงัวตัวนี้เยอะกว่าผมมาก เพราะว่าประมาณสิบเอ็ดรายการ
แมนครับ อืมขันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดต่างๆนะครับก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับของเอ่อคลิปเมื่อกี่เดือนแล้วเนี่ยผมมา
ค่อนข้างเยอะ ครับ โอ้โหตอนนั้นต้องมีประมาณสักครึ่งปี
อ่าประมาณเนี่ย
ห้าหกเดือนขึ้น
ห้าหกเดือนแล้วนะครับพี่น้อง
ใช่เพราะช่วงนั้นโควิดยังไม่หนักเลย
ใช่ครับ
อ่าก็
อ้าว
ซาไปพักหนึ่งเราก็เลยทำอะไรกันไม่ได้พอมาวันนี้จังหวะดี
ฮะ
วัคซีนเราเริ่มได้รับกันครบแล้วนี่คือเป็นนิมิตหมายที่ดีเรากำลังจะเตรียมตัวออกไปทำกิจกรรมเจอกันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนจะทำกิจกรรมอยากจะฝากผลงาน เจ้าลูกของนายวินเนอร์นะครับ
นี่ครับพี่น้อง
กับแม่ แปดสองห้านะครับแม่แปดสองห้านี่เป็นสายของเลสามหกห้าหรือเป็นสายของเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับ
ครับ ครับผม
ที่ยายทวดเขา
เอานะครับแปดสองห้านะครับ
เดี๋ยวผมเอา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 ลูกเขาออกมาให้เห็นเห็นชัดๆก่อน
เอามาทางนี้ครับเฮีย เอามาให้เบิ้งเลยครับพี่น้องนะครับ เห็นพอแล้วพี่น้องบอกว่าเอาเอาผลงานพอพันอ่านะครับรีวิวนะครับบอกว่าเด็ดคักเด็ดเนี่ยเอามาเบิ้งกันนะนะครับเป็นจังไดนะครับ
ว่าลักษณะ ดีเป็นยังไง มาเร็วแล้ว มามานี่
เอามาเบิ้งครับพี่น้องนะครับพอพันเจ้า
มานี่มานี่เดินตามมาเดินตามมา
นะครับ
อายุยังน้อยสามเดือน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับแม่ของเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับแม่นี่แหละครับ
ใช่แม่
อ่าเป็นแม่ของ ผู้บ่าวน้อยนะครับ
นี่มา อ่าตัวนี้เขาผูกโยงได้แล้ว
ได้จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
สามเดือนนิดๆครับ
เอานะครับผู้ใดที่หลงไหลสายของทูบดอนะครับผมอ่าเจ้าวินเนอร์นะครับลูกไส้ทูบดอนะครับเบื้องการถ่ายทอดทั้งพันธุกรรมของเพิ่นนะครับ
นี่ เดี๋ยวจะให้พี่บ่าวถ่ายดูจากด้านข้าง
โอ้
งัวตัวนี้มี
เอา
side profile ที่สวยแล้วก็มีโคนหางโคนตูดที่ค่อนข้างสุดนะครับ
ครับ ครับ
งัวที่ดีคือโคนหางสุดเนี่ยก็จะได้มัดกล้ามเนื้อที่ใหญ่ตรงนี้
อืม
นะครับมีแผ่นหลังที่กว้าง
คำว่าคำว่าโค่นหางสุดนี่คือยังไงครับเนี่ยอธิบายข้าวหนึ่ง
อ่าอันนี้คือโคนหาง
ครับ
ถ้างัวทั่วไปโคนหางไม่สุดอยู่เข้าไปลึกเนี่ยมันเวลางัวส่วนใหญ่จะผอมมันก็จะยุบเป็นโครง
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดงัวที่เราบีดได้โคนหางค่อนข้างสุดเนี่ย
อืม ครับ
ข้อดีของเขาก็คือมัดกล้ามเนื้อเขาจะมา
อืม
นะครับมัดกล้ามเนื้อเข้ามาและตัวนี้ก็มี side profile ที่ค่อนข้างลึก
ครับ
นะครับลงมาถึงตรงนี้มีแข้งขา
ครับพี่น้องนะครับ
ข้อขาที่ดีนะครับ
นะครับ
มีชีทที่กำลังใช้ได้นะครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้เดี๋ยวโตไปเขาก็จะยุบของเขาเองนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นสายสะดือเขา
ครับ
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เหมาะกับเป็นพ่อพันธุ์
นี่ครับพี่น้องนะครับ
มีความ smooth ตั้งแต่ตะโหนก แข้งขาข้อขาแล้วก็เหลี่ยมตัว
ครับผมทูบดอนะครับใส่กับ
ถือว่าเป็นงัวที่ลงตัว
แม่สายเอ่อเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับ
เลสามหกห้า
เลสามหกห้า
เลสามหกห้าเขามีพ่อเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้า
อ๋อ
นะครับสายบนเขาอีก
ครับผม
นะครับแล้วก็มาบวกกันกับสายวินเชสเตอร์คือทูบดอ
ครับ
ออกมาเป็น
ครับพี่น้อง
เจ้าตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อยังเลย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 เดี๋ยวไว้เล่นเกมกัน
ชื่อว่าอะไรนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อ โอ้ยตะหนอกสวยครับพี่น้องเบิ้งครับ
ไว้เล่นเกมกัน
นี่ตะหนอกเพิ่น
ก็ในอนาคตก็คงจะมีตัวเมียออกมาอีกหลายตัวนะครับ
เอาอันนี้ลูกถือว่าเป็น
ถือว่าเป็นลูกตัวแรกของเขา
อ่าลูกเมียหลวงตัวแรก
ใช่ครับใช่ครับเมียหลวง
นะครับอ่าลูกเมียหลวงตัวแรกนะครับ
ครอบครัว
อ่า
ครอบครัวนายวินเนอร์
อันนี้ครอบครัวของนายวินเนอร์นะครับเอาก้อนนี้เป็นครอบครัวนายเขาวง
ใช่ส่วนนั้นครอบครัวเขาวง อ่า
นะครับวันนี้มานะครับมีมีพอมีแม่หลวงมีลูกนะครับเอาลูกเมียหน่อยพันออกมาเนาะ
เป็นงัว อยากจะฝากในอนาคตอีกนิดนึงเพราะว่า
ครับ
ตัวนี้ในเมื่อเขาเป็นสายของทูบาดอร์เป็นสายของเอ็กซเรย์
ครับ
แปดสองห้านะครับสร้างตัวลูกขึ้นมาส่วนตัวนั้นก็เป็นสายของอาปาเช่กับสายแม็กมิลเลียนร้อยทับหก
ครับ
ก็สรุป ลูกสาวตัวนั้นกับตัวนี้ในอนาคตดองกัน
อืม
ครอบครัวสองครอบครัวนี้กำลังจะกลายเป็นครอบครัวใหญ่คือดองขึ้นไปอีก
ครับ ครับผม
เป็นการสร้างสายขึ้นไปด้วยลักษณะที่ดีนะครับ อันนี้คือความสำเร็จของเรา
ครับผม อันนี้คือแนวทาง breed ของอ่า breeder นะครับผมถ้า
ลายบิด วิธีบิด
ถ้าผู้ที่ยังบ่ทันมีความรู้อาจจะมองว่าเอ๊ะมันต้องวุ่นวายขนาดนั้นเลยบ่นะครับ แต่ว่าถ้าไผจะเข้ามาในวงการนี้แล้วนะครับ ก็ต้องศึกษาสายพันธุกรรมดีๆนะครับ เพื่อเฮาจะจะ breed งัวให้ได้ตามความต้องการของเฮานะครับก็ถือว่าเป็นอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งในคนสำหรับคนเลี้ยงงัวก็ถือว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับยกระดับขึ้นไปจักหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าบ่แม่นว่าแต่สิผสมงัวอย่างเดียวนะครับพอได้ก็ได้ผสมโคมโตน้ำบานนะครับก็เฮาก็บ่สามารถที่ได้พันธุกรรมที่ดีถาเฮาเห็นงัวนอกแล้วเฮาประทับใจเฮาก็
คือ้ผมก็
ก็มาเบิ่งแนวทางของเฮียจิวเพิ่นกับ breed ขึ้นมานี่แหละครับคือผลงานความภูมิใจของเพิ่นนะครับเฮาก็ถือว่ามานำเสนอนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับวินเนอร์นะครับนี่ครับผลงานของเพิ่น สุดๆครับพี่น้องนะครับสาย
คือผมอยากจะฝาก
ครับ
น้องๆนะครับในการบีดงัวเนี่ยคืออยากให้มีวิธีการตั้งสายของตัวเองให้ได้
ครับ ครับ
การที่เราตั้งสายของตัวเองสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีของตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันจะได้เกิดความภูมิใจ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ต้องคัดสรรสิ่งที่ดี
ครับ
ให้ได้ทำขึ้นมาให้ได้เพราะไม่งั้นเราก็จะต้องตามเก็บพันธุกรรมของคนอื่นไปเรื่อยๆอย่างไม่สิ้นสุด
อืม
แต่ถ้าเราสร้างของเราขึ้นได้ณวันหนึ่งเราก็จะขึ้นขยับขึ้นไปพัฒนาพันธุ์ให้ดีขึ้นไปต่อๆไปนะครับฝากไว้นิดนึง
ครับผม เอานี่แหละครับพี่น้องถือว่าเป็น แนวความคิดนะครับหรือว่าแนวทางนะครับของเฮียจิวเพิ่นนะครับผู้กำลังเลี้ยงงัวอาจจะยังบ่เข้าใจหลักการนะครับก็ฟังคร่าวๆจากคนแล้วเขาก็จะมองโดยภาพรวมนะครับก็คือ งัวจากคอกเฮาจะเฮาบีดขึ้นมาเองได้สวยงามมันคือความภูมิใจนะครับการที่เฮามีเงินก้อนหนึ่งแล้วเฮาไปซื้องัวพันธุกรรมของคนอื่นมานะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นแนวทางเขาเรียกว่าเป็นทางลัดนะครับเป็นทางลัดแต่ว่าถ้าได้มาแล้วเราเฮามาปรับปรุงพันธุกรรมเราก็ได้พันธุกรรมที่เฮาบีบขึ้นมาเองเราก็เฮาเป็นคนผสมนะครับเลือกคอหรือเลือกแม่ขึ้นมาได้สายพันธุกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มเฮาโดยเฉพาะยิ่งไปย่างสนามประกวดได้ไปเดินสนามประกวดแล้วได้
ใช่
ได้แชมป์มายิ่งเป็นความภูมิใจนะครับยิ่งเป็นความภูมิใจ
เหมือนกับ อยากจะบอกว่าเหมือนกับตอนที่เราถ่ายรูปรับถ้วยรางวัลนะครับ
ครับ
ถ้าข้างตูดเนี่ยเป็นแบรนด์เราได้อะนั่นคือความสำเร็จของ breeder นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นการสร้างที่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าจะให้เหนือกว่านั้นน่ะใบเพชรน่ะมันจะมีงัวทั้งหมดสิบสี่ตัว
อืม ครับ
ถ้าเรามีงัวทั้งหมดสิบสี่ตัวในใบเพชรแล้วแถมงัวตัวนั้นเนี่ยได้รับรางวัลการยอมรับเนี่ย
ครับ
นั่นคือยิ่งกว่าความสำเร็จนั่นคือความสำเร็จสูงสุดของ breeder
นะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจนะครับ
จริงๆนะครับ
เอาสำหรับเรื่องเล่ามื้อนี้นะครับกับมาเบิ่งผลงานนะครับทั้งสองพ่อพันธุ์มื้อนี้ของ เจ้าเขาวงนะครับหรืออีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าวินเนอร์นะครับผม
ตัวนี้ฝึก ฝึกเริ่มได้แล้วครับ
เอานะครับอันนี้ฝึกแล้วด้วยครับพี่น้องนะครับอันนี้
อ่าฝึกเริ่มได้แล้วครับนี่ฝึกเริ่มได้แล้วครับ
เอานะครับ
เห็นไหมครับจะไวนิดนึงตัวนั้นยังเล็กไป
เบิ่งนะครับ โอ้สุดๆพี่น้องนะครับ
นะครับ
อ่ะนะครับฝึกโดนมาครับเฮียจังได้ขนาดนี้เมื่อหน่อยเกิดมา
เนี่ย ก็ เริ่มตั้งแต่เกิดเราก็เริ่มฝึกเลยครับเพราะงัวตัวนี้เป็นความหวังของอ่าแบรนด์เรามากนะครับ
เอา เบิ่งครับพี่น้อง
เป็นการสร้าง ทั้งสายแม่และสายพ่อเป็นของเราอะครับ น้อยมากนะครับถ้าจะไปดูใบเพชรสายแม่สายพ่อเป็นของเจ้าของฟาร์มแล้วมีงัวที่หล่อสวยออกมา
ครับ ยืนง่ายไม่ดีครับพี่น้อง
น้อยคนที่จะทำได้ ครับ
ผู้ใดอยากได้พอพันนะครับพี่น้องเอามาจองเอาเด้อครับพี่น้องเจ้าของเพิ่นเปิดจองไปน้อยนี่ตัวแรกนี่
ก็ยังมีน้องหมอที่ก่อนหน้าหน้านี้คลิปขั้นต้นเขาก็มีน้ำเชื้อนายวินเนอร์นะครับ
โอ้
น้ำเชื้อนายวินเนอร์ต้องบอกก่อนตอนนี้รีดไม่ทันขาย
นี่นะครับเอกลักษณ์ของเจ้าวินเนอร์นะครับการการให้ลูกครับนะครับ
นะครับ ชุดแรกหมดไปแล้วแล้วก็ชุดที่สองกำลังสร้าง
อ่าไม่ว่าจะเป็น ไผ่มีเดือดลอยลูกผสมก็ลองพิจารณาเบิ้งนะครับนำเชื่อกับหมอผสมนะครับกับติดต่อใกล้บ้านนะครับตอนนี้นำเชื่อมีส่งทั่วประเทศหรือยังครับ
ใช่ อ่าก็ยังเหมือนกันเพราะว่าสายส่งเรายังไม่เก่ง
อ่าก็คือ
นะครับก็เพิ่งสร้างขึ้น
แต่แต่ถ้าติดต่อมาทางฟาร์มถ้า
ได้ครับได้หมดครับ
รถวิ่งผ่านวิอะไรก็ก็พอจะหาแนวทางส่งให้ได้
ติดต่อไปที่กันวสาฟาร์มหรือไม่งั้นก็มาที่นาจิวก็ได้ครับได้หมดทุกช่องทาง
เอา นะครับผม เอาเดี๋ยวผมจะถามเบอร์โทรของกันวาสาฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับผมแล้วก็เรื่องของของเฮียจิ๋วเหล็กนะครับผม
ได้ครับเดี๋ยวฝากขึ้นไว้บนในลิงก์
เอาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับพี่น้องใครสนใจที่กันวาสาฟาร์มนะครับนำเชื่อ
ตัวนี้ได้เจอกันในสนามประกวดแน่นอน
อยากได้นำเชื่อเจ้า วินเนอร์นะครับเดี๋ยว
อ่า
เร็วๆนี้เนาะน่าจะอีกประมาณกี่เดือนครับ
ใช่ถ้าสนามประกวดมี
ถ้าเปิด
งัวที่เข้าประกวดได้คือเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับพี่น้องนะครับ
ถ้าเมื่อไหร่เขาเจ็ดเดือนมีสนามก็คือได้เจอเขาแน่แน่นอนเราจะเอาไปเราเอาจะไปโชว์ประกวดนะครับ
โอ้ทีเด็ดนะครับ เอาสำหรับวันนี้เรื่องเล่าดีๆนะครับจาก พอพันธุ์ทั้งสองพอนะครับเจ้าวินเนอร์และเจ้าเขาวงนะครับแล้วก็ผลงานที่ออกมาให้พี่ให้น้องเข้าได้ เป็นแนวทางนะครับพิจารณาเบิ้งนะครับ อยากจะผสมอยากได้นำเชื่อก็ติดต่อหมอเพิ่นนะครับโดยเฉพาะหมอทั้งสามท่านนะครับอยู่ในคลิปเด้อพี่น้องนะครับในพื้นที่นะครับนำเชื่อสองพอนี่เพิ่นมีแน่นอนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอยากได้พอใดนะครับไปผสม นะครับได้ทั้งทุกสายพันธุ์เนาะ จะใส่วัวโบ๊ทขาวหรือวัวลูกผสม
ได้หมดครับเพราะว่าเอ่อเราบีดเราบีดสายงัวแดงออกมา
บ้านๆ
ก็คือใครที่ชอบสาวกงัวแดงเอาไปใช้ได้หมดเลย
อ๋อ เอาครับผมมีคำถามอย่างเงี้ยคือคืออีกคำถามหนึ่งที่
นะครับ จุดเด่น ครับ
เกษตรกรถามมาหลาย
ครับ
อันงวดตัวน้อยๆอยู่บ้านนี่เป็นงวดไทยนี่ใส่พออเมริกันประมาณร้อยจังสี่ได้บ่ ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าแม่พันธุ์สูงประมาณร้อยสามสิบห้า
สิ่ง คือใส่แล้วท้องได้แต่อยากจะฝากเรื่องหนึ่งตอนก่อนคลอด
ครับ ครับ
ก็คือตอนที่เขาอายุครรภ์เจ็ดเดือนอ่ะ
ครับ
อย่าให้อาหารเขากินเยอะ
อืม
เพราะว่างัวลูกงัวเขาจะตัวใหญ่หลังเจ็ดเดือน
ครับ
แล้วมันจะทำการคลอดยาก
อืม
บางทีพี่บ่าวเขาเลี้ยงงัวแล้วเขาฮักเขาแพงอ่ะเขาชอบเขาสงสารมันอยากให้มันกินเยอะๆแต่สุดท้ายงัวที่ท้องเจ็ดเดือนไปแล้วอ่ะพอเข้าไปถึงเก้าเดือนกว่า
ครับ ครับ
มันคลอดไม่ได้เพราะลูกลูกมันใช้สายสะดือเส้นเดียวกัน
ครับ อ๋อ
มันก็จะตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ใช่พอเขาตัวใหญ่เขามดลูกด้วยความเล็กอ่ะมันก็เลยจะเกิดปัญหา
ครับ
อยากให้ลองลองลองเปลี่ยนแผนดูว่าพอครบเจ็ดเดือนแล้วอ่ะ
อืม
อ่าอย่าให้มันกินเยอะน้ำหนักพอดีหลังคลอดแล้วค่อยไปบำรุงทีเดียว
ครับ
สำหรับงัวเฟรมเล็กๆนะ
อ่าสำหรับ
โดยเฉพาะงัวสาว
อ่างัวเฟรมเหล็กนะครับผม
อืม
หลายหลายท่านบอกว่าวัวสาวแถวบ้านเฮานะครับงัวสาวนี่จะบ่จะบ่นิยมผสมหลอดนี่เป็นแนวคิดถูกหรือผิดครับ
เออจริงๆถ้าเราเราทำไปแล้วนะครับ
ครับ
เราทำไปแล้ววิธีแก้ก็คืออย่างที่ผมบอกอะว่าเจ็ดเดือนแล้วหลังจากเจ็ดเดือนท้องแก่ คือต้องรู้อายุครรภ์ด้วยนะ
ครับ
อย่าไปให้มันกินเยอะ
อ่าจาก
เพราะพอมันกินเข้าไปปุ๊บสายสะดือมันไปเลี้ยงลูก
ครับ
มันไม่เลี้ยงแม่
อืม
ลูกมันจะตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วคลอดยาก
แล้วคลอดยากเด็ตอนนี้ใหญ่แล้วยากแล้วยากไปหมด
แล้วก็บ้านเฮานิยมปล่อยให้คลอดธรรมชาติโดยที่ไม่เข้าไปช่วย
โอ้ มันก็พอเราหลับอ่ะ
ครับ
แล้วระหว่างที่เราหลับมันไปออกช่วงหกโมงอ่าสองทุ่มไปหาตีห้าอย่างเงี้ย
ครับ
ใครไปช่วยมันอ่ะ มันเสียชีวิตก่อน
อืม เอานะครับเกิดปัญหา
ใช่
การสูญเสียเกิดขึ้นได้เด้อพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับ
ใช่ถ้างัวใกล้คลอดก็เอามาใกล้ๆ
ร้อยสามสิบห้านะครับเฉลี่ยนะแม่พันธุ์สูงบ่เกินร้อยสามสิบห้าก็จะใช้อเมริกันบราห์มันร้อยก็ก็อย่าลืมนะครับผมว่าก่อนคลอดประมาณเดือนหนึ่งเนาะกับประมาณ
สองเดือน
ประมาณสองเดือนให้งดอาหารของของแม่ลง
ใช่อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
จะได้คลอดง่ายๆอ่านะครับผมวัวสาวก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
กินประคองไง ใช่ครับ
เขาบอกว่าวัวสาวผสมหลอดแล้วคลอดยากเป็นจริงเหรอครับ
จริงคือหนึ่งงัวสาวเนี่ยมดลูกเขาไม่ใหญ่
อืม ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาเปิดช้า
ครับ
งัวพองัวมันตัวใหญ่เกินไปอ่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกอ่ะที่ผมบอกว่าพอเจ็ดเดือนแล้วลดน้ำหนักมัน
อืม
อย่าให้มันกินเยอะกินประคองไปก่อน
ครับ
พอกินเยอะแล้วเดี๋ยวลูกมันตัวใหญ่
อืม
อ่ามันก็จะมีมีส่วนใช่ครับ
อันนี้จะคลอดยากครับพี่น้อง เอาก่อนปิดคลิปกับผมกับมีคำถามก็เลยลองถามผู้รู้เพิ่นเบิ่งนะครับ
ไม่เป็นไรครับดีครับดีครับ
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเฮียจิวเล็กนะครับผมฝากไว้ครับพี่น้องทั้งสองพอพัน
อืม
นะครับแนวความรู้ดีๆผมกับพยายามจะเข้ามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับให้เห็นตัวจริงนะครับผมหรือเห็นในแต่ในโปสเตอร์อาจจะได้คำตอบนะครับ
ฝากน้องหมอเข้ามาปิดคลิปหน่อยสิอ่าทั้งสามท่าน
ที่ <laughs> เอาเอามาครับ
อ่าเข้ามาปิดคลิปร่วมกัน
เอานะ
ให้ความร่วมมือจริง
เอานะครับผม ก็ปิดคลิปนะครับผมอ่าวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับผมคุณหมอทั้งสามท่านนะครับวันนี้ได้โอกาสได้ออกกล้องน้ำลูกข้าวเหนียวเสียสารก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับผม นะครับก็ฝากไว้นะครับทั้งสามท่านแล้วก็สำหรับพอพันธุ์นะครับแล้วก็ฝากกับ จิวเล็กแลนด์นะครับที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมาเยี่ยมแวะเยี่ยมชมกันได้ช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาวัคซีนกันได้ทุกคนแล้วนะครับผมเขามาเยี่ยมชมนะครับไผก็น่าจะเฮ็ดฟาร์มก็ถือว่าฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องประจำนี้ครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ